ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งการดูดวงวันนี้เราก็ดูกันแบบ random เช่นเคยนะ หมายความว่าเปิดมาเจอคลิปนี้ดูได้เลยไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ การดูดวงของเราเป็นการดูแบบภาพรวมพลังงานรวมภาพกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนก็ได้เช่นกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่านำเอาคำทำนายใดๆในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญมากๆในชีวิตโดยเด็ดขาดนะ ให้รับชมรับฟังไว้เป็นแนวทางก็พอ หรือรับชมรับฟังไว้เป็นกำลังใจเท่านั้นนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้น ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณตามเวลาประเทศไทยผมอยู่ประเทศไทยนะครับ ติดต่อในเวลาทำการจะตอบให้ค่อนข้างเร็วเลยนะ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อน จะไม่มีการทักทายติดต่อท่านใดไปก่อนโดยเด็ดขาดนะครับ ท่านต้องเป็นฝ่ายติดต่อหาผมเองตามช่องทางที่ให้ไว้ช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีช่องทางอื่นนะ ส่วนท่านที่เพิ่งมาใหม่เพิ่งเคยรับชมคลิปผมครั้งแรกก็อยากจะขอเรียนเชิญให้มากดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังหมายปองคุณอยู่ตอนนี้เลย ตอนนี้เลย เออ ใครกำลังหมายปองคุณอยู่นะครับ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ โอเคครับ มาเข้าเนื้อหากันเลยวันนี้คุณได้ไพ่ The Star โอ้ ใบแรก The Star เลย คุณเป็นที่รู้จักในสังคมของคุณเป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands แปดไม้เท้า Eight of Wands งานการคุณน่าจะกำลังไปได้สวยนะครับ แล้วก็หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles หกดาบ Six of Swords โอ้โห The Chariot ต่างชาติต่างภาษาคนทางไกลโดดเด่นนะครับอ่า The High Priestess โอ้โห เขามองคุณมีเสน่ห์มากๆ จริงอย่างที่ว่าอ่าราชินีเหรียญ Queen of Pentacles คุณดูมีความพร้อมในตัวเองสูงมากนะ เป็นที่ต้องถูกตาต้องใจของหลายคนเลย แล้วก็เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ดูคุณจะไม่ค่อยรีบร้อนในเรื่องความสัมพันธ์ ซึ่งก็ดีแล้วครับ สองดาบ Two of Swords คนคนนี้อาจจะทำให้คุณลังเลได้เลยนะ อืม ไม่ธรรมดา เก้าถ้วย Nine of Cups แล้วก็ เฮ้ย สิบถ้วย Ten of Cups มีลุ้นมีลุ้นคนนี้นะครับ ใครกำลังหมายปองคุณอยู่มาขยายความกันตามหน้าไพ่วันนี้เลยนะ เออ จากใบแรกแถวแรกเลย มีโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่ เป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์อยู่ในแสงไฟเป็นคนเด่นคนดังหรือไม่มีเป็นคนมีชื่อเสียงในแวดวงของคุณนะครับการมีชื่อเสียงสมัยนี้ไม่ได้ยากเลยเราแทบทุกคนมีสื่อในมือโทรศัพท์กล้องวิดีโออะไรก็แล้วแต่อินเทอร์เน็ตคุณสามารถออกสื่อได้คนที่ทำงานออกสื่อมีความโดดเด่นมากนะครับที่คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆมีคนรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้และจะดึงดูดคนที่น่าสนใจมาจาก เอฟ ซี แฟนคลับของคุณหรือผู้ติดตามคุณหรืออย่างน้อยถ้าคุณไม่ได้ทำงานด้านการออกสื่อโดยตรงทำนายได้อีกอย่างหนึ่งว่าคุณเป็นคนที่ใช้สื่อโซเชียลมีเดียหรือสื่อใดๆอย่างเป็นประโยชน์ทำให้ผลงานของคุณเผยแพร่เป็นที่รู้จักก็ได้เช่นกันบางคนอาจจะไม่ได้ถ่ายหน้าถ่ายตาตัวเองออกสื่อแต่เอาผลงานลงสื่อแบบนี้ก็ได้เช่นกันโด่งดังโดยผลงานก็ได้หรือโด่งดังโดยตัวคุณเองก็ได้นะครับบางท่านอาจจะถ่อมตัวว่าเอ้ยฉันก็ไม่ได้เป็นคนโด่งดังอะไรแต่อันนี้ใบนี้หมายความว่าเป็นที่รู้จักอย่างน้อยคือเป็นที่รู้จักในสังคมของคุณในแวดวงการงานของคุณในสายงานของคุณนะครับ คุณค่อนข้างทำงานหนักเป็นคนเอาจริงเอาจังแล้วเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงทุนลงแรงไปนั้นมันเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมา ถ้าตาม The Star เมื่อกี้เรามีใบนี้ประกบด้วยผมมองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถสูงมากคนหนึ่งแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะมีผู้สนใจเยอะนะครับ เป้าหมายชีวิตของคุณหลักๆเลยแน่นอนคือความสำเร็จประการประสบความสำเร็จส่วนตัวชื่อเสียงเงินทองความสุขส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่คุณคาดหวังความสมบูรณ์แบบพอสมควรซึ่งคุณก็ทำได้ดีมาโดยลำดับ คุณคาดหวังถึงชื่อเสียงเงินทองคุณจะได้ตามนั้นช่วงเวลานี้ตามดวงตามหน้าไพ่คุณไม่ได้ลำบากแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าหากในบางท่านอาจจะบอกว่ายังลำบากอยู่หรือมีความเหนื่อยยากอยู่ก็เป็นไปได้ว่าเกิดความคลาดเคลื่อนทางเวลาของคำทำนายเพราะนี่คือคำทำนายรวมไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับตามหน้าไพ่ณเวลานี้คุณน่าจะมีความสุขสบายดีพอสมควรเลยลองทบทวนดีๆนะครับบางอย่างที่คุณคิดเอาว่าลำบากจริงๆแล้วก็ไม่ได้ลำบากแต่อย่างใดเพียงแต่คุณอาจจะเหนื่อยใจไปสักหน่อยก็เป็นไปได้นะครับแล้วใครกำลังหมายปองคุณอยู่ตอนนี้บอกเลยว่าเยอะมากนะมีคนสนใจคุณอยู่เยอะมากคุณอยู่ท่ามกลางสายตาผู้คนมากมายแต่มีคนที่หมายปองคุณจริงๆจังๆอย่างน้อยหนึ่งคน เป็นคนทางไกลนะครับทางไกลเป็นคนทางไกลมีแนวโน้มเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้ด้วยหรือถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็เป็นคนชาติเดียวกันที่อยู่ไกลๆกันอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละเมืองหรืออยู่ต่างประเทศณเวลานี้มีโอกาสจะเดินทางมาเจอกันไหมในอนาคตก็ต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับคนคนนี้เขาติดตามคุณผ่านสื่ออยู่หรืออย่างน้อยก็คือมีคนรู้จักร่วมกันมีเพื่อนร่วมกันแบบนี้คุณกับเขายังไม่เคยเจอกันนะยังไม่เคยเจอกันแต่มีคนรู้จักร่วมกันหรือมีการติดตามกันผ่านสื่อเขาสนใจในตัวคุณมากคุณดูดีมีเสน่ห์ในสายตาเขาเหลือเกินเป็นไปได้ด้วยว่าเขาทำงานทำการแวดวงเดียวกับคุณหรือแวดวงข้างเคียงแวดวงใกล้ๆกันทำให้เกิดความรู้สึกประทับใจกันโดยง่ายนะครับเขามองคุณว่าคุณเป็นคนเก่งดูมีความเพียบพร้อมบางท่านอาจจะอายุน้อยแล้วก็มีความสามารถเกินตัวแบบนี้ก็ยังเป็นไปได้เรียกว่าในสายตาคนอื่นเขามองคุณดีมากและในสายตาเขาคนนี้เขายิ่งประทับใจคุณมากๆเลยนะครับ หากคุณเป็นผู้หญิงคุณดูสวยสง่ามากๆในสายตาเขาแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเป็นไปได้ว่ามีสาวงามกำลังแอบปลื้มคุณอยู่กำลังหมายปองคุณอยู่แบบนี้เลยนะทายให้ตรงๆตามหน้าไพ่เลยความสัมพันธ์ครั้งนี้จะพัฒนาได้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นไหมก็ต้องทายตามหน้าไพ่อีกเช่นเคยว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสเริ่มต้นได้เมื่อไรก็ตามที่คุณกับเขาได้เจอกัน จากการแนะนำของคนรู้จักหรือจากกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ที่มีร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเจอกันตามงานต่างๆมีการพบปะสังสรรค์หรือติดต่อประสานงานหรือมีคนรู้จักแนะนำมาให้ดังกล่าวไปแล้วว่าคุณมีเพื่อนร่วมกันแบบนี้มีคนรู้จักร่วมกันเป็นไปได้สูงมากว่าความสัมพันธ์จะค่อยๆเติบโตพัฒนาจากความเป็นเพื่อนไปก่อนแบบนี้นะครับ เขาคนนี้ก็มีดีไม่น้อยหน้าไปกว่าคุณเรียกว่าถ้าเขาปรากฏตัวขึ้นมาเขาเผยโฉมออกมาเขาจะทำให้คุณลังเลได้เลยนะครับว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีจะอยู่โสดๆสวยๆหล่อๆไปก่อนหรือจะมีคู่ดีอะไรแบบนี้หรือถ้าแม้แต่คุณชอบคนอื่นอยู่เขาจะทำให้คุณหันมาสนใจเขาได้ด้วยคนนี้ไม่ธรรมดาโปรไฟล์ไม่ธรรมดานะครับอืมถ้าจะดูว่าคนคนนี้เป็นคนราศีใดธาตุใดได้บ้างดินน้ำลมไฟก็ขอให้ดูในเบื้องต้นว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะครับแต่ก็อย่างที่ย้ำมาเสมอย้ำมาโดยตลอดว่าอย่าไปยึดติดกับเรื่องราศีเกิดธาตุกำเนิดอะไรมากมายเพราะอาจจะเป็นการล็อกสเปคเกินไปทำให้คุณพลาดคนดีๆได้แต่ดูเป็นแนวทางได้นะครับไม่ว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันเมื่อไหร่แล้วจะตกลงคบหากันหรือไม่คนคนนี้ยังคงมีความมุ่งมั่นแน่วแน่ในการหมายปองคุณอยากได้คุณในการเป็นคนคบหาเป็นคู่รักแบบนี้แต่ว่าการคบหาอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นโดยเร็วนักนะครับดังกล่าวไปแล้วว่าถ้ามีการพบปะกันความสัมพันธ์จะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนเป็นมิตรที่ดีค่อยๆเติบโตศึกษาดูใจกันไปเพราะว่าดูแล้วคุณทั้งสองคนมีความโดดเด่นกันไปคนละอย่างเรียกว่าคุณก็เด่นทางหนึ่งเขาก็เด่นทางหนึ่งแล้วก็ต่างคนต่างมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างดีจะเรียกว่าดีมากก็ว่าได้ทีเนี้ยอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้เสมอว่าบางทีคนดีก็อาจจะไม่ใช่คู่ที่เหมาะสมเพราะอาจจะมีจริตบางอย่างหรือไลฟ์สไตล์บางอย่างที่เข้ากันไม่ได้ซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปนะครับแต่มีสิบถ้วยออกมาค่อนข้างเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าคุณกับเขาถ้าได้เจอกันถ้าได้พูดคุยกันศึกษาดูใจกันหรือแม้แต่ บางคู่อาจจะลองใช้ชีวิตร่วมกันเลยนะครับมีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จในการครองคู่ครองเรือนร่วมกันนะครับสิบถ้วยนี้การันตีความสุขว่าจะเกิดความสุขความเจริญในการคบหาแน่นอนไม่ว่าคุณจะคบหากันในระดับใดใช้เวลามากน้อยยาวนานแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ในที่สุดแล้วมีโอกาสที่จะประสบความสุขร่วมกันได้ถึงขั้นสร้างครอบครัวไทยให้ตามความสิบถ้วยเลยนะครับประมาณนี้ทั้งหมดที่กล่าวมานี่คือลักษณะคนที่หมายปองคุณอยู่ณเวลานี้ลองไปสังเกตดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบส่งท้ายท้ายสุดวันนี้อีกหนึ่งใบก่อนจะจบคลิปนี้นะครับว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมมีอะไรอยากแนะนำหรือไม่อย่างไรขอหนึ่งใบเน้นๆเลย แปดเหรียญเออ Eight of Pentacles โอเคเลยใบนี้ออกมายืนยันการันตีว่าคำทำนายของเราวันนี้มากันถูกทางนะครับมีคนหมายปองคุณอยู่จริงแต่คุณก็ยังคงมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปถือว่ามาถูกทางช่วงเวลานี้ระหว่างที่ยังไม่ได้เจอกันยังไม่ได้เจอเขายังไม่ได้พบปะกันให้ต่างคนต่างทำงานไปก่อนคุณก็ทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่ไปคุณยังเจริญเติบโตกว่านี้ได้อีกส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องคู่ครองคนที่เหมาะสมคนที่หมายปองคุณเขาจะหาทางเข้ามาหาคุณเองไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปใจจดใจจ่อรอคอยว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำงานไปก่อนดีแล้วคุณมาถูกทางแล้วนะครับโอเคครับประมาณนี้ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ